สวัสดีเจ้าวันนี้ป้าโมกจะมาจอผักผักบุ้งพี่น้อง จอผักบุ้งนาพี่น้องนี่คือผักบุ้งจ้ะไปล้างมาเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เส้นน้อย <laughs> ต้นหอมผักบุ้งนาแต่พี่น้องผักบุ้งหน้าแรงพี่น้องแกงก็ลำจอก็ลำพี่น้อง ตอนนี้ป้าโมกกำลังโขกอันนี้แล้วแล้วพี่น้องตำตำบุตำบ้าพี่น้อง คือตำหอมขาวก็หอมแดงพี่น้อง หอมแขกอ่ะไก่หอมแขกพี่น้องตอนนี้จะใส่ถั่วเน่า เอาถั่วเน่าตำตัวพี่น้องถั่วเน่าตำ ตำใส่ป้าหมกมันใส่ก็คือเอาถั่วเน่ากับปีตำตัวพี่น้อง แต่ป้าหมกจะไปใส่กับปีป้าหมกจะใส่กับถั่วเน่า แล้วแต่เนาะแล้วแต่เนาะว่าใครชอบอย่างไรพ่องพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ โอ้จะใส่ก้านถั่วเน่าพี่น้องถั่วเน่าเมื่อ ใส่ไปใส่ใส่พอหายพอดีพี่น้อง ใส่บะฮื้อเหม็นล้ำมาอิง จะมาตำตำกับไอ้เนี่ยพี่น้องตำตำกับหอมขาวหอมขาวหอมแดงพี่น้อง หอมขาวหอมแดงก็จะตำตำสูนสูนไปแล้วพี่น้อง ตำให้มันเข้าตีเข้าตางพี่น้องตำให้เข้าสูตรกัน ตำให้เข้าตีเข้าตางพี่น้องเสร็จแล้วก็จะ เอาไปตั้งเอาน้ำตั้งก่อนน้ำตั้งให้มันเดือดเสร็จแล้วก็เอาอันนี้ใส่เอาเครื่องปรุงนี้ใส่ อันนี้ป้าหมกจะใส่เป็นอันนี้พี่น้อง บะขามดิบพี่น้องบะขามดิบ รู้จักเนาะบะขามดิบอ่ะต้องใส่บะขามดิบพี่น้องจอเนี้ย จอพักป้าหมกอย่าใส่บะขามดิบนะพี่น้องอย่าใส่นี่แต่ว่าป้าหมกจะใส่พักไปก่อน เพื่อพักมันนิ่มก่อนถึงเอาบะขามใส่ทีหลังพี่น้องถ้าเกิดใส่บะขามก่อนเนี่ยพักมันจะกรอบ กินไปได้ <laughs> เคี่ยว เคี่ยวบะแข็งแรงพี่น้อง โอเคตาคือพอนะจับบูตับบ้าพี่น้องบ้า ตำเพื่อมันหูว่าเอออันนี้เป็นหอมแดงหอมอย่างพี่น้องจะตำเป็น ป้นฮ้องว่าจะตำบละเอียดพี่น้องอัน อันมันจะแบบเปิงว่าเป็นผักกาดจอพี่น้อง เดี๋ยวเป็นเจ้าผักกาดจอโอ้ผิดนะฮะ ผักบุ้งจอพี่น้องเนี่ย จะเป็นลักษณะแบบนี้เจ้า อันกำเดียวเทสถ้าเสร็จเรียบป้าหมกคือผอมกำแล้วว่าเป็นหน้าตาเป็นแบบไหนนะเจ้า พี่น้องสุกแล้วสุกแล้วจ้าพี่น้องจอผักบุ้งจ้าพี่น้องป้าหมกคือพอเนาะ จะมืดแล้วพี่น้องนะ จอผักบุ้งเจ้าก็คือ ถ้าเกิดไผ่ๆพอก็คือมีพี่น้องนะคือตำหอมขาวหอมแดงพี่น้องกะปิถั่วเน่าฮะ แต่แล้วแต่มันจะครบเครื่องตรงนี้แต่ป้าหมกจะใส่สองอย่างพี่น้องป้าหมกจะใส่ถั่วเน่าเมื่อ กับฮาพี่น้องกะปิป้าหมกไม่ได้ใส่ แต่ป้า ที่ป้าเนี่ยกันป้าจะใส่กะปิฮาถั่วเน่าพี่น้องหอมขาวหอมแดงตำตำด้วยกันนะจ๊ะป้าหมกจะใส่ก้าถั่วเน่าเมื่อกับหาจ้ะพี่น้องอันนี้ฮาก็ใส่ไปแล้วเจ้า กำเดียวป้าหมกจะตาคือพอหน้าตามกำเนาว่าหน้าตาเป็นแบบไหนนะจ๊ะพี่น้องจอผักบุ้งเจ้า จอผักบุ้งลำๆพี่น้องผักบุ้งเมืองอ่ะผักบุ้งแดงอ่ะผักบุ้งแดง นี่มันก็ แบบนี้พี่น้องนี่มันจะสีมันจะแบบน่ากินนะพี่น้อง เพราะเพราะว่าใส่บักขามดิบพี่น้อง สีจะบดำพี่น้อง สีจะบดำพี่น้องเพราะว่าใส่บักขามดิบลงไปเนาะถ้าเกิดเราใส่บักขามที่มันบักขามบักขามซุกอะสีมันจะดำ ไว้น้ำลายปลาไหลนะ อันนี้เป็นบักขาม บักขามบักขามดิบเจ้าน้ำถึงขาวๆอีพี่น้อง น่ากินน่ากินนะเจ้าจวนกินจอผักบุ้งเมืองเมืองนะเจ้าพี่น้องจอผักบุ้งแดงนะเจ้า